สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตามพัสดุของเรานะครับ ว่าถูกจัดส่งถึงไหนแล้วนะครับ ผ่านแอป LAZADA โดยตรงเลยนะครับ มาดูวิธีการกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้าไปที่บัญชีเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็มาตรงรูปรถเข็นนะครับ ระหว่างขนส่งนะครับ ติ๊กเข้าไปเลยครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ติดตามพัสดุนะครับ ครับ เรามาดูที่ด้านล่างสุดนะครับ จะเป็นวันแรกนะครับที่เขาบอกเรานะครับ นี่นะครับเขาจะบอกเราว่าสินค้าได้รับการบรรจุเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือทางร้านค้าได้บรรจุของเรียบร้อยแล้วนะครับ และจะเตรียมจัดส่งให้บริษัทขนส่งนะครับ อันที่สองเขาก็จะบอกนะครับว่าพัสดุอยู่ระหว่างทางไปยังสถานีคัดแยกนะครับ อันนี้คือเขาจะบอกนะครับว่าเขาจะจัดส่งโดยบริษัทไหนนะครับ อันนี้คือ บริษัทแฟลชนะครับ รถสีเหลืองนะครับ อันที่สามก็คือเขาจะบอกนะครับว่าสถานีถึงสถานีคัดแยกหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คืออยู่ในเขตของจังหวัดเขานะครับ จะส่งมาให้ต่างจังหวัดอีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่เราจะได้รับพัสดุนะครับ เขาจะบอกว่าพัสดุของท่านจะถูกจัดส่งในวันนี้นะครับ แค่นี้เราก็สามารถเช็คได้แล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ